ไปกินแล้วครับไปกินแล้วพี่น้อง
สวัสดีจ๊ะ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง หากินตามสไตล์บ่าวเล็กบ่าวแมน
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ไป
ครับ
นะครับบ่าวแม่นครับกำลังเดินทาง มาไปใส่บ่าวแม่นไปใส่มื้อนี้
ไปเสิงสางโรงแป้งครับ ไปแก้มือ
จะไปแก้มือบักสามจวดบ่
กับสามจวด
มื้อนั้นดึงสามเที่ยหลุดสามโตพี่น้อง แก้มือครับบ่ยอมครับเฮ็ดจังไดก็บ่ยอม มื้อนี้ต้องไปแก้มือมันใหม่เลยก่อน
เดี๋ยวกำลังเดินทางครับ
กำลังออกจากบ้านพี่น้องน่าจะเป็นสิ่งงูประมาณจะ เดี๋ยวเบิ่งเวลาก่อนน่าเรียนจะ40นาทีนี่ก็โอ้จะไปถึงพุ่น4โมงถึง5โมงตัวนี้ วันนี้นี่บ่าย3กว่าแล้ว บ่าย3:50กว่าแล้ว รุ่นเบิ่งกันครับพี่น้องว่ามันสิมีโตบ่ขึ้นนี่แต่ว่า มันกินกลางคืนครับอยู่นั่น เขาได้เขาก็ได้ส่วนมากเขาก็ได้กลางคืนผมไปเขาก็บอกผมคือว่ายามเวียนมันบ่กินว่าซั่นแต่ว่ามันก็รับมื้อนั้น3โตอยู่ได้ครับ กิน3โตแต่บ่ได้จักโต เบิ่งคืนนี้มันสิได้บ่บรรยากาศคือเป็นจังซี่เนาะพี่น้อง ว่าปิดๆแม่เบิ่ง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  นี่ครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ยตัวมันเป็นหยังเคลื่อน เวลาเขาถ่ายกล้องหน้าแล้วมันเป็นหยังเคลื่อนเปลี่ยนเป็นกล้องหลังบ่ได้เขาต้องปิดก่อนเขาไปถ่ายใหม่
ต้องปิดก่อน
ไม่บางเครื่องเขาทำไมทำได้
โอ้ยก็โทรศัพท์มันถูกเนาะ
ต้องเล่นเครื่องแพงๆนี่ iPhone นี่
ต้องเรียนไอโฟนเหรอ
โอ้ทาวาแต่คนติดตามมันยังว่าท่านเด่นพอสิได้พอได้ซื้อ iPhone เลย
เด็ก
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่
ไป นั่นเลย
ไหนไม่ใช่
ไปทำไมอ่ะ นั่นน่ะ ไปซ้าย
ไฟฝนตกเฉยๆ
ก็มันรีบไฟอยู่แบบมันรีบทำไม
เอาตำรวจวะ
ว่าโล
เอาพี่น้องผมเจอของดีแต่ไม่ โอ้ยน่ะ มันจะปวดตำรวจวะพี่น้องรถเขารีบไฟ
แล้วมันรีบไฟทำไมอ่ะ
ไปแบบใส่มันสั่น มันเป็นหนูเรียนตาทางเนาะ ค่ำคืนนี้สิได้พ่อ นี่บ่ไปสามคนพี่น้อง วันนี้ไปสามคน นี่มีทีมงานมีอยู่4คน5คน แต่ว่าอีกเอารถส้นกัน
โอ้ โมแมน
รถเสียหรือเปล่า
เอ้ยรถเสีย เอาพี่กล้องให้พี่น้องมึงดูพี่กล้องกับไทยกล้องมา
โอ้พี่น้อง มึงครับ มาเจอรถเสียพอดีครับพี่น้อง
โอ้นึกว่าจะกระลิบไฟเห็นยัง
โอ้ยรถส้นกันครับผม นี่พี่น้องโอ้นี่ที่
เอ๊ะมึงเสาไฟ
โอ้ยผุนพี่น้องส้นเสาไฟของผุน
เออ
บุญครับ โอ้พี่มูนี่ปุ้ยเลยครับพี่น้องเลย ขับรถระมัดระวังกันเด้อพี่น้อง อันตราย
หวานละมือนี่ไอ้ถูกหวย
เดี๋ยวมันบ้าแม่ตีเลขความพี่น้อง บ่าวแมนถือเลข30 บาทนะ
บาท
เอ้ยถือเลขว่อมว่าบ่าวแมนสิบ่ได้งัดของใหญ่บ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ คักแท้เนี่ยออกมาจากบ้านถือเลขซื้อไป แน่นอนขนาดเลยผมบ่ได้ซื้อน้ำเขาครับแต่เป็นผมสูงซื้อผมก็สิบ่ถือดอกผมว่าสิซื้อ1661ซื้อก็บ่ถือดอกใครแล้วที่บ่ได้ซื้อ นะครับพี่น้องมุ่งนาน สู่เสิงสางครับโรงแป้งครับ
แก้มือครับแก้มือ
แก้มือบิ๊กบายไปเล่นเบื้องสบายไปเบื้องปลาบึกครับเขา หน้าแถวนั้นเขาว่ามีเจ้าว่างครับเจ้าว่างใส่ลอยครับใส่ลอยใส่80ครับผมจะโดนเบ็ดเบาเด็กบ่ เขาบอกว่ากันไม่กินเบ็ดแล้วเบ็ดมาติดต้นยูคาเลยสั้น <laughs> โอ้ยมัดที่เหงาเลยผม <laughs> มันสิขาดกว่าไหนใส่ลอยครับผมอยากเห็นเนี่ยแต่ บ่าวเล็กจากปะทะครับผม ที่ได้ปะทะบ่มื้อนี้ <coughs> ลองเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับผมไปพี่น้องเดี๋ยวผมเดินทางก่อน ฝากกับบรรยากาศจะคือน้องกำลังตามมาครับอีกคนนึงครับลืมเบ้าน้องกำลังตามมาอีกคนนึงมันขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่ว่าเอาของใส่มานำผมนี่นะ บอกถามว่าเป็นหยังคือบอกรถใหญ่มาว่าสิเอามอเตอร์ไซค์มาเรียนให้อย่างมันอันนี้เพิ่นว่าดิ ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ กำลังนำกลุ่มมาครับไปพี่น้องมุ่งหน้าสู่เสิงสางเดี๋ยวไปหอดไม้ด้วยใจอีกแค่นึงครับผม
มาถึงแล้วครับ
ครับพี่น้อง
กำลังจะปั่นเหยื่อครับ
ถึงไม้แล้วครับผม
บรรยากาศก็ดีครับวันนี้ บรรยากาศดีบรรยากาศดีครับ
สามสิ่งสามสหายครับไป พูดละขั้นเบ็ดครับซึบๆอยู่พี่ อันนี้เบ็ดชุดผมกับบอแม่นครับนี่ อันนี้ของน้องสามขั้นครับเบื้องบรรยากาศเบื้องไม้ครับผม น้องเบื้องไม้โอ้แต่ว่าลมแห้งฟ้ามืดเลยพี่น้องเลย บรรยากาศครับไม้ขอบบอครับผม โอ้โหขึ้นปันทะเลสัตว์ครับ โอ้โหเขาตกอยู่ทั้งหนาครับไหล นี่คนหนึ่งอยู่นี่ครับผม นี่พี่น้องบอเล็กสีลงมานี่ละตีอัดเข้าไป ครับ พ่อแม่กำลังเตรียมอุปกรณ์เตรียมของ พ่อแม่กำลัง ปั้นขนมปังครับผม ในพ่อแม่ไม่ได้มั่นใจไรไปเลย
100% ครับ
100% ครับเบาหวาน หักแต่เนาะ นั่งถอน100% หักแต่แท้ มาเบิ้งเหมือน นี่จัดแต่บิดเลยครับโอ้
โอ้เห็นแต่หางเลย
ไหน อยู่นั่นละ ไปเลยไปเลยไม่ต้องรอสาย สายไปทางไหนจังมันไป มาแม่นว่าปลาขึ้นพี่น้องเอ้ย มาแม่นว่าปลาขึ้นแล้วครับเห็นแตาหางมันสั่นว่า กลัวว่าผ้ามือซะล่ะ สิโพดโพไปละวะเนาะ มาติดตามเบิ่งพี่น้องว่าคืนนี้สิมีบ่ รอลุ้นรอติดตามเบิ่งครับ ว่าต้องตีเบ็ดก่อนค่ำครับผม ปลาสิเข้าไปพี่น้องผมผสมเงียนครับแป๊บนึง เนี่ยสูตรเก่าสูตรเดิมครับผม
รีบเลยเมื่อกี้
นี่เงี้ยห้ำครับผม อันนี้เงี้ยตัวนี้เฮ็ดหมู่บ้านครับสุดๆเฮ็ด
เริ่มขี้เลย
นี่ขายให้น้องขายให้น้องมันไปครับน้องเขามาเอาไปว่านนี่3
ตกหลุมเลย
กิโลครับผม นี่เดี๋ยวไปเลยเอามาตัวเองครับ หอมครับพี่น้อง หอมมากเลย น่ากินจังเลยกินแค่ปากครับบ่ไป
ทางน้ำฟังว่าเล็ก
เอาวันนั้นเนี่ยที่มโนอันสีเท่า
ลูกเนี่ย นี่ก็สวายว่าดำๆว่ะ ไปกับบึกเลยไปจีบหลังกระโดงหลังมัน กระโดงหลัง
ที่การผสมเงี้ยครับผม มาโคเล่โคเล่ใส่กันคือนี่หยัง เขาปั่นมาแล้วแม่นบ่
มันครับ
ให้เก็บ เป็นประบาทเลยห้อง โอ้ โหหมดเลย เต็มถังเลย ใส่ให้เก็บสองอย่าง เดี๋ยวหลอกให้ดังเอก วันแล้วพี่น้องมันท่านดี <laughs> เดี๋ยวของไงเด้อน้องเด้อ ทำของไงมาเสียดายเด้
เรียนบ้านนั่นเด้อ
เก็บบ้านปุ๊บนะเก็บเบ็ดเลยครับเก็บเบ็ดเลยครับ
สายครับสายครับ
<laughs> ผมจะห้ามไว้ให้บ่แม่นนะพี่น้อง
เอากดทีเดียวพ่อ
จะใส่หัวเชือกไหมนี่
ไหน
นี่ขั้นหนึ่งไม่ต้องใส่เด้อ
เอออันนี้ใส่เด้อ
คลิปมันหัวไม่ต้องใส่ก็ได้
มันไม่มีเออมีคันหนึ่ง
โอ้ยก็มาหากินเลยเนาะใส่กัน
มันต้องตีเผื่อเลยนะ ไอ้มันพิษไผ่เด้อ มันอยู่ตรงนี้เหรอ
เอามันตัวมันก็ว่าไป ลมพัดไป โอ้พี่น้องฝนกระลิ่นบัดทีนี้ครับโอ้เดี๋ยวบอเล็กตีเบ็ดกันเลยพี่น้องเด้อ
ปลากินแล้วครับปลากินแล้วพี่น้อง ว้าวิ่งเอาเหนื่อย นี่ครับรุ่นกระเป๋าเล็กครับ
ไม่เนาะว่านี่เนาะ
ฮะ ตอนนี้นะ
ก็รู้บ่ นี่หยังนมปังติ โอ้
ไป บ้า มันไปดูสายขนาด เร่งดึงสายไปขึ้นอยู่ เรียบร้อย สวยครับ ก็ โอ้ ใส่ดีครับใส่ดีครับ
สวยครับ ในบาเล็กบัดที่นี่สำเร็จแล้ว
ใส่ได้ใส่หาบ่
ได้อยู่
หาได้หก
เกิน
หกเจ็ดผลบ้านเนาะ
คุณละ เนียนไหม
นะปึกเลยพี่น้องทำดีเลยพี่น้อง
สำเร็จครับ
ไว้ ลงแป้งครับมาพอแล้วกระโหก็ได้แล้วกระไว้ก็ได้จัดแล้ว โอ้สุดยอดถึงมือกันนะเมื่อกี้เขาไหมพี่น้อง <laughs> ก็เขาไม่ซื้อไหม อยู่ตึงเลยสีไหมฮะ
กินลึกมะ กินลึกมะ
สีไหมโคกโคกโอ้นี่ โอ้ สีไหมโคกโคกเขาว่าลึกขึ้นปลากินแล้วแบ่งมากเลยดิ ปลากินแล้วแบ่งครับพี่ ของมุมปลา
ข้าวหนังเหนียวมัน
กินแล้วแบ่งแห้ง
สุดยอดสุดยอด ไปสำเร็จ เดี๋ยวขอภาพนิ่งด้วยเดี๋ยวติดตามตัวต่อไปครับ
ครับผม